ครับผมตอนนี้นะครับเราจะมาเพิ่ม performance ให้กับ ER 6N ตัวนี้นะครับด้วย แผ่นแค่แผ่นเดียวครับบางคนจะเรียกว่า EGR บ้างบางคนจะเรียกอะไรต่างๆนานาแต่ว่าผมจะเรียกคำว่า มันเป็นการอุดระบบการไหลเวียนของ ไอเสียนะครับซึ่งมันจะไม่วนกลับมาเข้าเครื่อง มาใหม่ในในเรื่องของมาตรฐานนะฮะอันนี้จะออกไปเลยเต็มๆมันจะลดการ backfire ลดในการเขาเรียกว่า ตดนะครับเสียงตด ตามภาษารถเนี่ยเขาเรียกว่าตดอันนี้จะลดอาการนี้ไปเลยนะครับ ก็ด้วยเพียงแค่แผ่นเดียวครับคือแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้เนี่ย จะทำด้วย ความหนาของเหล็กอยู่ที่ประมาณสาม ศูนย์จุดสาม มิลนะครับ ศูนย์จุดสาม มิลแล้วก็ ทำ powder coat ไม่ไม่ยากครับ แต่ก็ไม่ง่ายต้องต้องบอกงี้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องรื้อ รื้อทั้งเครื่องเลยนะครับกับเจ้า ER หก นะครับเพื่อเราจะมาอยู่ที่จุดนี้ครับ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้ว อันนี้คือการใส่ ที่ถูกวิธีหรืออาจจะเป็นวิธีของแต่ละช่างนะครับว่าจะใส่กัน ยังไงนะครับเบื้องต้นของผมจะเป็นการทำงานในลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นการเก็บสายครับให้กลับเข้าที่เดิม ก็ถือว่า ทำงานได้สมสมบูรณ์แบบนะครับพอเราเสร็จนี่แล้วเราก็ประกอบกอง แล้วก็สุดท้ายครับ เราก็จะในเรื่องของอากาศ ตัวนี้ก็อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของกรองอากาศนะครับ ผมเลือกใช้กรอง bm ซี จากอ่า Make in Italy เลยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระดับ High End นิดนึง แต่ก็ถือว่าถ้าใครเลือกใช้จริงๆ ก็ใช้ได้หลายยี่ห้อครับ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันให้ในเรื่องของอากาศแล้วก็ในเรื่องของอากาศผ่านมันได้ดีมากกว่า เขาพูดกันว่าได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน โอเค เสร็จสิ้นแล้ว คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่า สินค้าต่อไปหรือ product ต่อไปเราจะนำเสนออะไรนะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามชมนะครับว่ามันคือสินค้าอะไรแล้วมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง คอยติดตามชมครับ